เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งนะคะจะได้ฟังกันแล้วก็ เดี๋ยวคงจะต้องลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะเป็นเพลงความหมายดีๆนะคะที่ซันนี่อยากจะมอบให้กับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชานะคะเพราะยังไงเราก็ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะรักๆกันเนาะเพลงนี้ไปแล้วกันค่ะรักพาเราไปค่ะ เดี๋ยวคงต้องลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะใครยังมีแรงเหลือขอดูมือสวยๆหน่อยแล้วขอบคุณค่ะ ในเวลาที่เรา หมดหวัง เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกล แสนไกลด้วยมือของใคร คนหนึ่งที่รักและหวัง ดีอาจทำให้เราลุกเดินก้าวต่อไป ในบางคราวที่เรา สับสน ก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหากัน แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่งจากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด ดีเกินกว่าคำนั้น เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพา เราไป สู่ทางที่สวยงาม ในบางทีที่เรา ขัดแย้ง อาจหมดเปลืองแรงและทำให้มีน้ำตา แค่ลองตั้งต้นกันใหม่เปิดใจและรับฟังให้ความเข้าใจ เป็นทางแก้ปัญหา เพียงความห่วงใย ที่เราให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป สู่ทางที่ดี เพียงความห่วงใยที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไปเพียงความห่วงใยก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไปสู่วันที่สวยงาม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ซานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
បាទសូមអរគុណ
ขอบคุณซานีนะคะ
ขอบคุณ
បាទ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ជម្រាបសួ
ะ
ค่ะ
រ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกสั้นๆก่อนเนาะก่อนไป
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่จริงต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วที่ได้มางานนี้ แต่ตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นนะคะมาเล่นหลังซูเปอร์สตาร์อย่างคุณเปรียบสวัสดิ์นะคะบอกว่าโหหนูเต้นทำไม่ทันนะคะ
<laughs> นะคะวันนี้ก็ดีใจใช่ไหมได้มา
ค่ะ ดีใจมากค่ะ ดีใจมากค่ะ ยินดีมาก
แล้วเราก็รักซานีใช่ไหมคะทุกคน ขอบคุณซานีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
អរគុណ បាទ
ะ
น่ารักมากๆเลยทีเดียวละค่ะเราคงจะต้องกล่าวลากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะคะต้องขอขอบคุณหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์งานดีๆแบบนี้นะคะกับงานมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตสายสัมพันธ์ไทยกัมพูชานั่นเองค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมสนุกกับเราทั้งที่นี่และนั่งชมอยู่ที่บ้านทั้งที่ประเทศไทยและประเทศกัมพูชาด้วยนั่นเองนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าความสัมพันธ์อันดีของเราจะยืดยาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเพลงค่ะเป็นเหมือนภาษากลางที่เราสามารถเข้าใจกันได้ไม่ว่าเราจะพูดภาษาไทยหรือภาษาเขมรนั่นเองนะคะก็ขอให้ทั้งสองประเทศเนี่ยรักกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ជាការពិតណាពេលវេលានៃការប្រគំតន្ត្រីរវាងមិត្តភាព ប្រទេសកម្ពុជានិងប្រទេសថៃក៏បានដល់ពេលវេលាដល់ពេលចប់ហើយហើយយើងខ្ញុំក៏សូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់រាជរដ្ឋាភិបាលទាំងពីរព្រមទាំងស្ថាប័នឯកជនទាំងអស់ដែលបានជួយជ្រោមជ្រែងមកកើតនៅកម្មវិធីតន្ត្រីមិត្តភាពកម្ពុជាថៃនៅក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីរឹតចំណងមិត្តភាពរវាងប្រទេសទាំងពីរឲ្យកាន់តែស្អិតរមួតក្នុងនាមជាប្រទេសភូមិផងរបងជាមួយគ្នា
สำหรับวันนี้นะคะโมเมนภัสสรบุรณสิริและ คุณ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
នៅពេលនេះខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណហើយក៏សូមជម្រាបលាសវ៉ាឌីខា
สวัสดีค่ะ
มองเห็นด้วยตา และสัมผัสได้ด้วยหัวใจ รักกันตลอดไปไม่มีจาง
ขวัญเจ้าคือดาวของแผ่นดิน หวังถวิลถึงวันอันแสนสวย วันนี้ฟ้ามืดแผ่นดินม้วย ใครจะช่วยปลอบช่วยเช็ดน้ำตา วันนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว หน่อแก้วเริ่มกลายเป็นไม้กล้า แผ่นดินได้แรงแห่งศรัทธา ขวัญเอ่ยขวัญมาอยู่กับตัว อมฤตชื่นมาบอมฤต หฤโหดอำมหิตจงหายทั่ว ปะทิวท่าแสะสลัวมัว จงฟ้าอย่ารั่วถล่มทลาย ขวัญเจ้าคือดาวของแผ่นดิน ไม่สิ้นไม่สุดจักสืบสาย หนทางข้างหน้าทอดท้าทาย มีดาวเดียวหมายเป็นเพื่อนเดิน